เวลานักเรียน10นาที ทำอะไรนักเรียนดูลูก ให้นักเรียนนะคะเขียนแผนผังความคิดของภาคเหนือ นะคะภาคเหนือ หัวข้อมีอะไรบ้าง นักเรียนใช้ในแนวนอนได้นะคะ สมุดนะคะหน้าที่เหลือ ถ้ามีพื้นที่มากนะคะ เขียนแค่ 1-2 บรรทัดเหลือนักเรียนก็เขียนต่อได้เลยนะคะ เขียนหัวข้ออะไรบ้าง ให้นักเรียนเขียนนะคะภูมิประเทศของภาคเหนือเป็นอย่างไร ภาคเหนือมีภูมิประเทศอย่างไร ภูมิอากาศอากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ สภาพของป่าไม้ ป่าไม้ภาคเหนือเป็นป่าอย่างไร นะคะ มีแร่ธาตุอะไรบ้างให้ไปศึกษาค้นคว้าดูนะคะมีแร่ธาตุอะไรบ้างต่อไปง่ายมากจังหวัดในภาคเหนือ นะคะ9จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างใส่มาให้หมดเลยนะคะ ทางภาคเหนือมีประเพณีอะไรนะคะ ประเพณีทางภาคเหนือ มีโบราณสถานสถานที่สำคัญนะคะโบราณสถาน ที่ใดบ้าง ที่มีอายุเก่าแก่เกินกว่า100ปีมาแล้วนะคะ หรือเพิ่งสร้างใหม่แต่เป็นสถานที่ที่สำคัญก็เขียนมาได้เลยนะคะโบราณสถาน โบราณวัตถุ โบราณวัตถุ สุดท้ายหัวข้ออาหาร อาหารในภาคเหนือมีอาหารอะไรบ้าง นะคะ ภูมิประเทศภูมิอากาศป่าไม้ แร่ธาตุจังหวัดในภาคเหนือ ประเพณี โบราณสถาน ก็คือสถานที่ที่สำคัญโบราณวัตถุก็เป็นวัตถุที่ มีคุณค่าที่สำคัญนะคะ สุดท้ายอาหารที่ ขึ้นชื่อของภาคเหนือนะคะ ตอบมาได้หลายๆอย่างเลยลูก เดี๋ยวครูจะให้คะแนนในสมุดนะคะให้นักเรียนทำลงในสมุดเลยนะคะ นักเรียนพยายามเขียนรายละเอียดให้มากที่สุดนะคะ อย่าเพิ่งห่วงระบายสีลูกเรื่องสีเอาไว้ทีหลังให้เขียนหัวข้อก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะไปสไลด์ต่อไปแล้วนะคะ มีภูมิประเทศภูมิอากาศเขียนตัวหนังสือไว้ก่อนนะคะเรื่องตกแต่งเอาไว้ทีหลังนะคะ ป่าไม้ เป็นป่าชนิดใดมีต้นไม้ ประเภทอะไรบ้างแตกได้อีกนะคะ แร่ธาตุที่สำคัญของทางภาคเหนือคือแร่อะไร จังหวัดในภาคเหนือ มีกี่จังหวัดจังหวัดอะไรบ้างเขียนทุกจังหวัดลงไปนะคะประเพณีที่สำคัญ เดี๋ยวมีสไลด์ต่อไปเป็นประเพณีด้วยนะคะตอนนี้นักเรียนเขียนหัวข้อไปก่อนนะคะหัวข้อประเพณี หัวข้อโบราณสถาน โบราณวัตถุแล้วก็อาหาร นักเรียนเรียนสังคมศึกษาต้องไปค้นคว้านะคะหนังสือเรียนก็มีนะลูกต้องไปอ่านเพิ่มเติมนะคะ ในห้องสมุดของเราก็มีหนังสือนะคะหลายเล่มให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า นักเรียนอย่าลอกกันนะคะต้องคิดเองนะคะ ทั้งหมด9หัวข้อใหญ่ๆนะคะ บอกเรื่องของป่าไม้ให้นิดนึงนะคะป่าไม้ในภาคเหนือส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นป่าเต็งรังนะคะป่าเบญจพรรณ แล้วก็ยังมีป่าดิบนะคะ ป่าสนด้วยนะคะ สภาพภูมิประเทศเป็นไงคะเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนกัน เสร็จได้ยังลูก ยังเหรอคะเอาคุณครูให้อีก5 นาที ใครเคยไปเที่ยวที่ไหนนะคะเขียนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เสร็จหรือยังคะ ใครเสร็จแล้วนักเรียนทำได้เลยนะคะเขียนไปเลยนะคะ ภูมิประเทศเป็นอย่างไรภูมิอากาศ ป่าไม้ แร่ธาตุที่สำคัญมีแร่อะไรบ้างนะคะ จังหวัดทั้ง9จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้าง ค่ะเดี๋ยวต่อไปมาดูนะคะเกี่ยวกับ ประเพณีนะคะ ไหนใครยังไม่เสร็จลูก ไม่มีนะคะ มาดูประเพณีบ้าง ส่วนใหญ่เขานั่งกับพื้นทานอาหาร